พูดถึงความที่เรา ก็อยากจะเล่าถึงความที่เราเป็นคนที่ประหยัดนะ แล้วก็เป็นคนแก่ ขี้บ่นนะ คือ เวลาญาติเราอ่ะเขามาบ้านอ่ะ แล้วก็ คือ เขาก็เราจะแช่น้ำในตู้เย็นอ่ะ มันจะมีขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็ก แล้วปรากฏว่า เวลาเขามา แทนที่เขาจะหยิบขวดเล็กนะไปดื่ม เขาก็ไปหยิบขวดใหญ่ดื่ม เขาก็เปิดฝาหยิบขวดใหญ่ แล้ว พอเขาดื่มเสร็จอ่ะเขาก็ดื่มไปนิดเดียวเองนะ แล้วเขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วเขากลับบ้านเขาไป พอมาอีกวันนึง เขาก็มาหยิบ ขวดใหม่อ่ะ ซึ่งขวดเดิมอ่ะ ที่เขากินไว้แล้วอ่ะ เขาก็ไม่ดื่มขวดเดิมนะเขาก็ไปหยิบขวดใหม่แล้วก็ดื่ม ก็หยิบจากขวดใหญ่อีกนะ แล้วก็ดื่มไปนิดเดียว แล้วเขาก็กลับบ้าน เราก็คิดในใจว่า คือเราก็ไลน์นะไลน์ไปบอกเขาว่า เนี่ย ทีหลังถ้าจะดื่มน้ำไม่หมดเนี่ย ก็หยิบขวดเล็กแล้วก็ดื่มทีเดียวไปเลยให้มันหมด หรือไม่ก็ หยิบขวดใหญ่ดื่ม แล้วก็เอากลับบ้านไปเลย ไม่ต้องทิ้งไว้ เพราะว่าเราก็ไม่ดื่มต่ออยู่แล้ว เราจะมีตู้เย็นข้างนอกอะนะ แล้วก็มีตู้เย็นข้างใน แล้วคือ ของอะไรที่แบบว่า เราจะทานของเราเอง เราจะไว้ตู้ข้างใน ถ้าเราเปิดขวดแล้วเปิดขวดน้ำแล้วอะ เราจะ เอามาไว้ในห้องนอน เราจะไม่ไว้ข้างนอก แล้วก็ถ้าของที่ญาติเราดื่มแล้ว เราก็จะไม่ดื่มซ้ำ เราก็ ไลน์ไปบอกเขาว่า ถ้าไม่นั้นก็เอากลับไป คือขวดใหญ่ถ้าดื่มแล้วก็เอากลับไปทานบ้านเลย เพราะเราไม่ดื่มต่ออยู่แล้ว แล้วก็ เราก็ไม่ค่อยชอบใช้ตู้พูดจากความรู้สึกเราก็ไม่ค่อยชอบใช้ตู้เย็นร่วมกับใครนะ บางทีของอ่ะ ถ้าเราแบบว่าแกะแล้วอ่ะ เราทานแล้วเนี่ย เราจะเอามาไว้ในห้อง คือถ้าเราเปิดห่อแล้ว เปิดขวดแล้ว เราจะเอามาเก็บไว้ในห้อง คือถ้าจะตู้เย็นข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นของที่แบบว่า เรายังไม่ได้เปิด ของในแพ็คไง แล้วก็ยังไม่ได้เปิดขวดอย่างเงี้ย เราก็ไว้ข้างนอก อันนี้ก็เล่าถึงความรู้สึกว่าเราก็เป็นคนประหยัดนะ แล้วคือบางทีเราซื้อน้ำมาเนี่ย แล้วเราก็ถือเข้ามานี่มันก็หนักด้วยไง แล้วบางทีมันเป็นขวดใหญ่อย่างเงี้ย มันก็หนัก บางทีขวดเล็กไม่มีเราก็ ขวดเล็กมันหมดนะเนาะ ซื้อมาทีก็ยกแพ็คนะ แล้วเขาก็มาส่งขวดใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ถือมาบางทีเราก็ขี้เกียจไขประตูออกไปเอานะ แล้วก็ถือข้ามให้เขายกข้ามรั้วบ้านมานะ มันก็หนักอะเวลาเราถือมาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ คือเรามีความรู้สึกว่า เราก็เป็นคนประหยัดนะ เราก็อยากจะให้คนอื่นเขาก็ช่วยเราประหยัดอะไรเงี้ยเนาะ คือบางทีอะ ถ้าเป็นคนประหยัดอะบางทีเล็กๆน้อยๆนี่เขาก็คิดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีถ้าเป็นของที่เราอะ ถ้าเราเต็มใจที่จะจ่ายเงินอะ ถึงจะเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเราเต็มใจจ่ายแต่ถ้าเป็นของแบบถ้าเราไม่เต็มใจจ่ายคือเราคิดว่ามันไม่ควรจะต้องไปเสีย ถึงแม้จะ10 บาทอย่างเงี้ย100อย่างเงี้ยเราก็จะเสียดาย แต่ถ้าเราให้คนอื่นให้คนแบบว่า คนเร่ร่อนไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ย100อย่างเงี้ยเราก็ทีละร้อยทีละอย่างเงี้ยเราก็ไม่เสียดายนะ คือเวลาให้คนยากจนหรือว่าให้คนเร่ร่อนอะไร ที่เราเดินผ่านอย่างเงี้ย เราก็คือเวลาให้เนี่ยมันต้องรู้สึกว่าไม่เสียดายนะมันถึงจะ ได้บุญนะแต่ถ้าให้เรารู้สึกเสียดายเนี่ยมันจะได้บุญน้อยลงมากๆเลย แต่ว่าของบางอย่างที่เราไม่ควรคิดว่าไม่ควรจะเสียก็ไม่น่าจะเสีย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือบางทีเราก็ไม่อยากทิ้งน้ำไงบางทีเราเห็นแบบพอญาติเขามากินอ่ะ กินน้ำเสร็จอ่ะแล้วเขาทิ้งไว้อ่ะหลายขวดเลยแล้วเหลือแบบตอนแรกเราก็ไม่ได้พูดอะไรเราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าพอเขามานะแล้วเขาจะหยิบขวดเดิมกินแต่เขาก็คงคิดว่าเรากินแล้วมั้งขวดนั้นอ่ะเขาก็คงจำไม่ได้เราคิดว่างั้นนะแต่เราก็เข้าใจว่าเขาควรจะหยิบ ขวดเดิมกินเราก็เลยบอกเขาว่าข้างนอกขวดข้างนอกอ่ะเราไม่กินอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเรากินเราเปิดดื่มแล้วเนี่ยเราจะเอามาไว้ในห้อง เราก็บอกไปนะ คือเราก็บางทีเราก็ไม่ค่อยชอบทานอาหารร่วมกับคนอื่นนะแล้วก็ คือบางทีของถ้าแช่ตู้เย็นด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะแยกๆกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบแบบคือเราอยู่คนเดียวมานานแล้วไงเราก็เลยติดนิสัยที่ว่าบางที คือกินอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีญาติมาที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็จะแช่น้ำไว้อย่างเงี้ย หรือว่าของอะไรที่แบบกินอย่างเงี้ยคือเราจะแช่น้ำไว้ แล้วก็ให้เขาหยิบแต่ว่าบางทีอ่ะเขาหยิบไปแล้วแบบ คือหยิบไปแล้วทานไม่หมดอ่ะทานไปนิดเดียวเองอ่ะเหลือเกือบเต็มขวดอ่ะแล้วพอมาอีกก็มาหยิบใหม่ขวดใหม่แล้วก็เลือกหยิบแต่ขวดใหญ่ด้วยนะเราก็คิดในใจว่าขวดเล็กก็มีทำไมไม่หยิบไปหยิบขวดใหญ่แล้วก็ทานไปนิดเดียวแล้วก็เหลือเกือบเต็มอ่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หลายขวดเลยว่าที่เขาดื่มแล้วมันเหลือนะแล้วก็แต่เราก็ไม่ทานซ้ำอยู่แล้วเราก็คงจะเอาไปเท คือถ้าเขาไม่ทานอ่ะเราก็อาจจะเอาไปเทให้แมวนะ เพราะว่าเราจะมีน้ำให้แมวแหละเราอาจจะคิดว่าเอาไปเทนะให้แมวแหละ ก็ คือ มันคือราคามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเสียดายไง มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเขามาหยิบอย่างนี้กินเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องทิ้งทุกขวดเวลาเขาหยิบไปนะมันขวดใหญ่ไงแล้วมันก็ต้องทิ้งเรื่อยๆเราไม่ดื่มซ้ำอยู่แล้วไงแล้วเราก็ต้องทิ้งทิ้งทิ้งอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่เราก็กะว่าเราไม่ทิ้งหรอกเรากะว่าเราจะเอาไปให้แมว ไปเทให้มันดื่มนะน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เสียดายไงเราก็เลยไปบอกเขาคือทีหลังเราก็อาจจะซื้อขวดที่มันเล็กแบบเล็กมากๆเล็กสุดเลยอะ แล้วก็บอกว่าทีหลังถ้าดื่มก็ดื่มขวดนี้ไปเลยแล้วก็ หรือไม่ก็แต่เราก็ส่งไลน์ไปแล้วแหละบอกว่าดื่มขวดเล็กให้มันหมดไปเลยหรือไม่ก็ ถ้ายังไงก็ถือกลับไปบ้านเลยถ้าขวดไหนที่ดื่มไม่หมดก็ถือกลับไปไว้กลับที่บ้านเลย ไม่ต้องไว้ในนี้เพราะเราก็ไม่ดื่มซ้ำอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็พูดถึงความรู้สึกของตัวเองนะว่า มันคือความรู้สึกเป็นคนประหยัดนะแล้วก็ อยู่คนเดียวนะแล้วก็มันก็ชินกับการใช้ชีวิตแบบคนเดียวนะ ก็ไม่ชอบใช้แบบทานของแล้วใช้ของร่วมกับใครอะไรเงี้ยเนาะบางทีก็แล้วก็เป็นคนประหยัดด้วยไง มันก็บางทีมันก็อายุเยอะด้วยอ่ะมันก็เลย คือบางทีอ่ะ เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย มันแหมแค่น้ำเองอ่ะมันจะเท่าไหร่แต่ว่ามันความรู้สึกของเราอ่ะคือเราก็ซื้อมาแล้วเราก็ถือมาหนักแล้วมันก็ลำบากไงแล้วแบบเฮ้ยกินแล้วมันความรู้สึกอ่ะว่ามันเหลือแบบเกือบเต็มขวดแล้วก็ทิ้งอ่ะแล้วเกือบเต็มขวดแล้วเขาก็ทิ้งแล้วเขามาหยิบขวดใหม่อ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราก็คิดว่าตอนแรกเราคิดว่าเขาคงมาดื่มขวดเดิมอ่ะที่เขาดื่มค้างไว้อ่ะแต่ไม่เขาก็มาหยิบขวดใหม่อะไรเงี้ย เราก็โอ้ ก็ ทีหลังก็ถ้าเห็นเขาเปิดตู้เย็นอย่างนี้ก็ต้องบอกเขาว่าเอ้ย หยิบขวดเล็กนะให้ดื่มให้มันหมดไปเลยแล้วก็หรือไม่ก็เอาขวดใหญ่กลับไปบ้าน <laughs> ถ้าดื่มไม่หมดก็กลับไปบ้านเลยไม่ต้องทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ว่าถ้าเขาทิ้งไว้เนี่ยก็คงจะเอาให้แมวอ่ะ แต่เขาก็คงคิดว่า คือนานๆเขามาเยี่ยมทีไงแล้วเขาก็คงคิดว่าเฮ้ย เป็นน้ำคนอื่นกินไว้หรือเปล่าแต่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีใครมานะ แทบไม่ค่อยมีใครมาหรอกส่วนใหญ่ก็มีญาติๆมาเยี่ยมแหละ เป็นแบบว่าญาติพี่น้องกันอะไรเงี้ยนะ